น้ำ เงาเงาน่ะ ใหม่ๆน่ะ ตัวที่ยากแล้วเหรอ
น่ารักไม่ไหว หมูเด้งฟีเวอร์ นักท่องเที่ยวแห่มารอดูกันแต่เช้า สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกระแสหมูเด้งฟีเวอร์ ส่งผลให้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความน่ารักของน้องหมูเด้ง ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันจำนวนมาก หลายคนไปเข้าคิวรอตั้งแต่สวนสัตว์ยังไม่เปิด โดยเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งได้โพสต์ภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่เดินทางมารอชมความน่ารักของหมูเด้ง ตั้งแต่สวนสัตว์ยังไม่เปิด ขณะที่เพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้โพสต์ภาพบรรยากาศภายในสวนสัตว์หลังเปิดได้เพียงไม่นาน ก็มีนักท่องเที่ยวมาชมความน่ารักของน้องหมูเด้งกันอย่างเนืองแน่น ทั้งนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากระแสของหมูเด้งลูกฮิปโปแคระวัยสองเดือน จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี ดีดเด้งอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะที่สื่อต่างประเทศอย่าง Time The Guardian บี บี ซี News และสื่อต่างประเทศอีกหลายสำนัก ในหลายประเทศต่างพร้อมใจกันรายงานข่าวความไวรัลของเจ้าหมูเด้ง ทำให้ใครๆหลายๆคนอยากจะมาชื่นชมความน่ารักของหมูเด้งด้วยตาตัวเองสักครั้ง หากใครอยากไปชมความน่ารักของน้องหมูเด้งแบบใกล้ชิดแบบตัวเป็นๆเห็นตัวหนึ่งๆสามารถไปได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา